ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ ครัวคุณต๋อย
มาสนุกสนานมาเฮฮาแล้วก็เอาความรู้ให้กันนะครับ เรื่องราวของเราที่ดูอยู่ในตอนนี้ยังสามารถดูได้ในแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยซึ่งเป็นแอปพลิเคชันซึ่งให้ท่านทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ครับ
ครับ
ไม่ว่าท่านจะต้องการอะไรก็ตามสูตรอาหารก็อยู่ในนั้น อร่อยแถวนี้ก็อยู่ในนั้น ไม่กินถือว่าผิดก็อยู่ในนั้น
ครับ
ใช่ครับ
วิธีการทำโน่นทำนี่หรืออยากจะเดินไปตรงไหนยังไงแล้วจะเจออะไร
มีหมด
อยู่ในนั้น
มีหมดอยู่ในนั้น
ทุกร้านที่ออกรายการครัวคุณต๋อยครับในแอปพลิเคชันนะครับเวลาคุณไปในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเขาจะชี้เป็น map เข้าไปหาเลยเพราะฉะนั้นคุณขับตาม map ที่เราปักหมุดไว้ให้เลยนะครับอันนั้นใช้งานได้เลยหรืออยากดูเรื่องราวต่างๆอย่างเช่นเรื่องในวันนี้ เราจะเก็บขนมปังยังไงถ้าดูไม่ทันเข้าไปดูใน Facebook ได้แล้วก็เข้าไปดูย้อนหลังได้ใน YouTube ของเราด้วยนะครับพิมพ์คำว่าครัวคุณต๋อยได้เลยทีนี้มีคนโทรมาถามฟูดฟูดฟูด จะซื้อของของครัวคุณต๋อยต้องทำยังไงคุณโก
ไม่ใช่ปัญหาครับของอร่อยที่สามารถสั่งได้นะครับ add ไลน์เป็นเพื่อนกันไปก่อนเข้าไปที่ @kktshop นะครับมีแอดข้างหน้าด้วยนะฮะในนั้นมีแต่ของอร่อยครับ
ครับ
เข้าไปได้เลยครับ มันเป็นประโยชน์ของท่าน วันนี้ก็มีเรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์เช่นเคย
มีฮะ สวัสดีครับ
ครับ
ผมไอเป็ดแล้วก็ไอดุก เราสามคนกำลังนั่งวิเคราะห์เจาะลึก
ชื่อไม่น่าเป็นเพื่อนกันเลยนะครับ คนหนึ่งไอ้เป็ด คนหนึ่งไอ้ดุก คุณรู้ไหมครับว่าเป็ดมันกินปลาดุกนะครับ
ผมกำลังนั่งวิเคราะห์ถึงการกดไลค์กดแชร์
ครับ
ของผู้คนในสังคมออนไลน์ว่าเป็นเพราะอะไร ไอ้เป็ดก็บอกว่ากูว่าเป็นเพราะว่าข้อความมันโดนใจ หรือไม่รู้ว่าจะเม้นอะไรก็กดไลค์มันง่ายดีไงเวลาบางคนกดไลค์กดแชร์เงี้ย
ใช่
ยอดเยอะๆเนี่ยไอ้ดูก็บอกกูว่า น่าจะไลค์ไปตามกระแสแหละ
อ๋อ
แต่จะให้ดีนะคนโพสต์หน้าตามันต้องโดนด้วย
อ๋อ
สองคนเขาถามผมแล้วมึงล่ะคิดว่ายังไง ผมบอกอ๋อกูก็ถูกทุกข้อนะ ที่ยอดไลค์ยอดแชร์เขาเยอะก็ถูกทุกข้อแต่ส่วนตัวกูแล้วเนี่ยที่กูไลค์กูแชร์เพราะว่ากูว่างกูไม่มีอะไรทำ
ก็เป็นเยอะนะ ไม่ใช่กดไลค์กดแชร์มันก็แล้วแต่นะว่าถ้าเกิดเรา เหมือนกันทั้งโลกเลยคนทั้งโลกเหมือนกันหมดเลยแล้วถ้าชอบก็ค่อยกดไลค์
แต่ถ้าแบบ
ถ้ามุดว่าเห็นว่าเรื่องดีก็อยากจะกดแชร์
อยากแชร์
มันก็โอเคแต่บางคนไม่ใช่มีอะไรมาถึงมือก็ไลค์และแชร์เลยไลค์และแชร์เลยไม่ดูเลยด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอฮะ
ในกรุ๊ปไลน์บางทีมีบางคนเนี่ยจะเขียนเรื่องนี้เรื่องนี้มาแล้วก็จะมีเพื่อนอีกคนนึงเรื่องนี้ไม่จริงแล้วนะครับอะไรเคยเจอ
เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วอะไรเงี้ย
เป็นเรื่องที่ไม่จริงนะเต็มไปหมดเลย
ใช่
คือคนนั้นเขาไม่ได้ดูว่าอะไรเขามีแต่ความปรารถนาดี
อ๋อ ครับ
ก็คือเห็นเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันก็กดไลค์กดแชร์ไป
ให้เลยให้เลย
โอ้แม่ผมไม่ได้ประจำเลยอย่างเงี้ย
เป็นความปรารถนาดีแต่นี่คือความปรารถนาดีที่กลั่นกรองมาบ้างแล้ว
ครับ
ครับ
เรื่องราวในวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับขนมปัง
อุ้ยอา
มันเป็นฮะ
ทำไมอ่ะ
หนวกหู
โอ้โหนี่ขนาดฉัน
ทำไมอ่ะ
ขนม
พูดค่อยเลยนะฉันรู้แล้วจะเล่นแน่นอนเลยฉันเลยพูดค่อยเลยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับขนมปัง
แสบหู
เคล็ดลับเกี่ยวกับขนมปังแผ่นครับ
ครับผมขนมปังแผ่นนะครับที่นำมาวางทิ้งไว้เนี่ยคือตัวขนมปังเนี่ยจากเนื้อนุ่มๆนะมันจะกลายเป็นขนมปังที่เนื้อแข็งและก็แห้ง
อ่ะใช่ใช่
เพราะเวลาเราวางขนมปังทิ้งไว้ให้สัมผัสกับอากาศนะครับผลึกแป้งในขนมปังเนี่ยจะเกิดการแยกตัวจากน้ำครับและเคลื่อนที่มาอัดเรียงตัวซ้ำใหม่อีกครั้งในขณะที่น้ำและความชื้นเนี่ยถูกขับออกไปแล้ว
ครับ
ทีนี้ก็จะทำให้ขนมปังเนี่ยมีเนื้อสัมผัสที่แข็งขึ้นเวลาเราเอามือจับๆนะครับวิธีป้องกันครับไม่ให้ขนมปังแข็งและก็แห้งนะครับคือต้องเก็บไว้ในกล่องสูญญากาศครับ
ไม่ให้มันแยกน้ำออกไป
ใช่ครับเก็บไว้ในกล่องสูญญากาศนะครับหรือว่าถุงพลาสติกหรือกระดาษที่ปิดสนิทเพื่อป้องกันอากาศเข้าไปทำปฏิกิริยา
อ่า อ๋อ
โดยถ้าเป็นขนมปังพวกโฮมเมดนะครับที่ไม่ได้ใส่สารกันบูดเนี่ยจะเก็บได้นานขึ้น 2-3 วันเลยนะ ส่วนขนมปังจากโรงงานนะครับที่ใส่สารกันบูดก็จะเก็บได้นานขึ้น 5-7 วันเลย
โอ้
ทีนี้การนำขนมปังที่เราทานไม่หมดแล้วนำไปแช่ในตู้เย็นนะครับการแช่เย็นจะทำให้ขนมปังเนี่ยแข็งเร็วขึ้น
ทานไม่หมด
เอาเหรอ
เพราะโอกาสที่จะเกิดการตกผลึกซ้ำของผงแป้งเนี่ยมีมากที่สุดครับที่อุณหภูมิ
ตกผลึกครับ
4 องศาเซลเซียส
อ๋อ
ซึ่งคืออุณหภูมิในตู้เย็นนั่นเอง
ครับ
ทีนี้นะครับ ถ้ากินขนมปังไม่หมดวิธีเก็บ
วิธีจะเก็บที่ดีที่สุด
ที่ดีที่สุดเลยช่วยยืดอายุขนมปังให้ได้นานขึ้นเป็นเดือนนะย้ำว่าเป็นเดือนนะครับเป็น
เป็นเดือนเลยเหรอ
ใช่
เดือนเลย ให้นำขนมปังที่เหลือเนี่ยห่อด้วยฟอยล์หรือว่าพลาสติกนะครับแล้วนำไปแช่ไว้ในช่องแช่แข็ง
ใช่ครับ
เวลากินนะครับให้นำมาวางทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องก่อนเพื่อคลายความเย็นออกจากนั้นแกะห่อออกครับและนำขนมปังอันนี้นะครับเข้าเตาอบที่อุณหภูมิประมาณ120ถึง130
ใช่
องศาเซลเซียสนะครับประมาณ
อ๋อเหรอ
5-7 นาที หรือนำไปเข้าไมโครเวฟก็ได้นะครับโดยพรมน้ำใส่พวกกระดาษอเนกประสงค์สำหรับงานครัวแบบนี้
อืม
อ่า
นะครับ
นี่
แล้วนำไปวางบนขนมปังหรือวางถ้วยใส่น้ำเล็กๆเข้าไปพร้อมกับขนมปัง
อ๋อ
เพื่อเติมความชื้นครับให้กลับเข้าไปที่ขนมปังใช้เวลาประมาณ
ใช่ ใช้เวลา
30 วินาทีเองครับ
เหรอ
ขนมปังก็จะให้เนื้อสัมผัสที่นุ่มอร่อยเหมือนตอนเราซื้อมาใหม่ๆเลยครับ
โอ้อันนี้เป็นเคล็ดลับดีๆเลยนะ
ใช่แล้วก็วิธีการเก็บขนมปังนะไม่ให้ขึ้นราถ้าเป็นแบบญี่ปุ่นนะ
ครับ
เขาจะนำขนมปังเนี่ยนะใส่กล่อง
ครับ
แล้วจากนั้นเขาก็จะรินวิสกี้ใส่ในถ้วยเล็กๆประมาณ1ช้อนโต๊ะเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในกล่องเก็บขนมปังอะครับทีนี้แอลกอฮอล์ในวิสกี้นะครับจะระเหยออกมาครับแล้วก็ฆ่าเชื้อราที่ขึ้นบนขนมปังได้วิธีนี้ญี่ปุ่นบอกว่าจะช่วยยืดอายุขนมปังได้ถึง60
แอลกอฮอล์
วันด้วยกันครับ
แต่เราลองดูแล้วไม่จริงนะครับอันนี้ไม่จริงเพราะว่า
ครับ ครับ
แค่เอาวิสกี้นี้แล้วไปไว้ขนมปังวันเดียวเท่านั้นแหละครับ
ทำไมครับ
อ๋อขึ้นลาเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับวิสกี้หมดครับ
นั่น
นั่นไงครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็แล้วแต่ว่าท่านจะชอบวิธีไหนก็ลองทำดูก็แล้วกันนะครับก็เป็นประโยชน์ที่เอามาบอกกันแต่สำคัญที่สุดท่านต้องรู้ความจริงก่อนว่าเวลาที่เปิดออกมาเสียบร้อยน้ำมันจะแยกตัวออกไป
ว้าว ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
พอน้ำมันจะแยกตัวออกไปจากไอ้แป้งขนมปังเนี่ยมันจะเข้ามารวมตัวกันใหม่มันก็เลยกลายเป็นแน่นขึ้นไง
แข็งเลย
แข็งแข็งแก๊ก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 อยู่บริเวณรอบ
อ๋อเหรอฮะ
น้ำแยกตัวไม่ได้เขาถึงต้องให้ ใส่ฟลอยด์
หรือใ
หรือใส่ถุงพลาสติก
อ
ส่
แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะเก็บในตู้เย็นก็เก็บในช่องเย็นช่องฟรี
ืม
ใช่
ซ
ช่องฟรีซเลย
ช่องฟรีซเลยครับ
ครับผม พักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ข้าวต้ม ปลาต้มยำน้ำข้นครับ
ไม่ต้องปรุงเลยนะ
ไม่ต้องเลย
โหเด็ดเด็ดเด็ด
มันดูกลมกล่อมมันดูแบบว่าซดได้หมดถ้วย
อร่อยมาก
10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ครัวคุณต๋อย